ยัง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 ทำไ้อีกขาล้อเล่นแม่นี่แต่อาร์ตกำไยทีเตะแล้วเขาอืเหนื่อยเหนื่อยเขาโดนอาร์ตล่วงเข้ไปครับชอนแล้วก็อาร์ตบ่าเอาเข้ายางกลางหลัง ระหว่างเบรคได้แปกเพก็ไอ้สีไอ้สีหน I mean mm ้าทำไปจับทําไม้ในเมื่อนี่นี่นี่แดนดี้ออตตันมันหลบเนี่ยโดนเลยครับมดนแต่จ้องหน้ากันมดนแต่จ้องหน้ากันก็โดนเลยแดนดี้ออตตันมันหลบได้ไมปเจตนาอะไรเลยเอาเท้ากลางกลางหลังไว้ยืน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  เอาลครับยู่แน้สู้ไแล้วครับตด้งอไห่กะแทก้ตอยเอ็ดลบได้สองได้สองาแพกครับการทื้อครับโดยรนเนตั้งการทือ กระือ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 กระพือกระพือ่อยกระพือโหวดกระือ่อกระพือไอ่อนตายพอดีเท่ากันแ่อปลไอยปล่อยชักครับกดได้สอง reverse c i c โอ้โหน่าดัน